เยี่ยว ลูกเครือลูกเครือลูกเครือ ปลูกลูกเครือเล่นๆไว้ร้อยครึ่งร้อย ปลูกลูกเขือไว้ร้อยครึ่งร้อยข้างเขา ปลูกลูกเขือพอนะครับ แต่ ที่เหลือคือกองแท่นครับ นี่ไม่รู้ลูกอะไร ไม่รู้ลูกเขือเวงหรือว่าลูกอึก เนี่ยครับ ทางหนึ่งแห่งนี้หน้าลูกอึกมากว่า มันปลูกลูกเขือเพาะไว้ ปลูกลูกเขือเพาะไว้สองร้อย สองร้อยเมตรนะ นี่ก็ไม่ได้ขยายยังอยู่ในเอียเม็ด คิดว่าน่าไว้พันนี้แล้วแหละ ที่การย้ายเพราะว่า โลไว้ติดแรงโอ้โหเรื่อง ไอ้ยากล้องไอโฟนไม่ชัดเลยโทนนึง อ๋อกล้องไอโฟนกากคนนี้ ร้อยลาวเรื่องล็อกว่าอะไรของเขา แต่ของป้าเลยวะ ของป้า ไอ้ยา สมเวน อืมอะไรตอนแย่อะไร ผมมันเลย ดอกจังเรื่องเออตอนนั้น ดอกว่าของเราลาวของเราจะไกลดอก ยังรอยควักเลยมาไม่รู้ตอนนั้น อะไร เห็นควักวะ อะไรควักคอยอยู่ เรื่องเรื่อง เรื่องป่า มันเป็นไอโฟนห้าก็เลยกักตอนนี้ ไม่ใช่ไอโฟน แล้วก็เสียเงินตอนนี้ ก็เลยท้ายไม่ช่วย ฮัลละควักคอยอยู่ ถือว่าดอกกับถือว่าดอก ของเขาของป้า ไม่มีเจ้าของ ผมก็ไม่อ้าเลยว่ากี่การก้าว มันมาไกลจากร่วนเลย อืมมันไม่ไกลจากร่วนเลย แต่ อย่าให้ซ้ำเลย เหนื่อย ทำของเองว่ะ ของเองยังสี่ตอน เรื่องนึง <coughs> ของเองยังสี่ตอน ปีที่แล้ว ตีเกือบสี่วังไอ้เม็ด ตีวังหยุดวังตีวังหยุดวัง ได้ เกือบเจ็ดพันเลยเจ็ดพันบาทเลยนะ สี่ตอน เรียง อย่างตึงเวลาของป้าแล้วไม่ช่องปีว่างไงทำเสร็จ มันไม่ใช่เชิงว่าทำทุกวันนะ ที่ลานก็หยุด ทำ รอราคา ปีแล้วผมรอราคา รอราคาเรียงไงเรียง โลรอย แต่ว่าโลรอยผมใกล้เม็ด โลเก้าเก้าโลเก้าเฟสผมก็ไม่ใกล้ ตกลงผมก็ คนรายใกล้เรียง ปีที่แล้วรายโลรอยเม็ดเลย ไม่กล้าที่กักราคาของนี่ แต่ว่าเรื่องพอเป็นแม่เลียว มันเก็บไว้ ได้นานตั้งห้าปีครับ เป็นเมื่อเรียงนะ ผมก็เลยไม่เก็บใกล้เพราะว่าผมก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์อะไรมากมาย มีก็อยู่ได้ไม่มีก็อยู่ได้ก็ตังค์นะ ยังรักฟันไงอยู่ได้เป็นเดือนเลย พอได้เสียวข้าวกิน ไม่ต้องผ่อนรถไม่ต้องผ่อนบ้านเลย อยู่แบบเบิดๆนี่รอยในหัวขึ้นควันยาย